สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
วันนี้กลับัมาพบกับพวกเราอีกครั้งใน
บ
Democracy X Innovation ค่ะดิฉันขวัญข้าวคงเดชา
X Innovation
นักวิชาการจากสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยค่ะ
แล้วก็ผมศิปพลอัครศรีจากสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยครับ
ค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งนะคะ แล้วก็การคลายล็อกดาวน์ที่ว่าโอ้โหหลายคนนี่ตื่นเต้น ตื่นตัวกันมาก จะเห็นได้จากในข่าว แล้วก็ในหน้าสื่อออนไลน์นะคะ ที่ว่าห้างแตก คือเปิดปุ๊บนี่คนแบบโอ้โหถล่มทลายไปกันเยอะมาก
<chuckles>
จนตอนนี้อีเกียปิดอีกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะมีการจัดการยังไง
อ่า
แต่ว่าก็ช่วงนี้มันเริ่มเปิดแล้วเนาะ เริ่มให้คนรู้สึกว่ากลับไป จะเรียกว่ากลับก็ไม่ได้สิ ให้คนปรับตัวกับ new normal แบบใหม่อะอย่างบาร์บีคอนก็มีน้องมังกรมานั่งเป็นเพื่อนกินข้าว
อืมนั่งเป็นเพื่อน <chuckles>
ใช่คนจะได้ไม่เหงา ทีนี้ก็มีเพื่อนคนที่รู้จักเนี่ยค่ะ เขาก็ได้ไปเผชิญแล้วก็ลองประสบการณ์ห้างเปิดในช่วงโควิดกันมา เขาก็บอกว่าโอ้โห
อืม
คือมันก็ดีที่มันเป็นการพยายามที่จะปรับตัว แต่คิดว่าหลายๆอย่างเนี่ยมันแน่นอนว่ามันไม่ได้เหมือนเก่าก่อนหน้าวิกฤต แต่ว่ามันก็มันก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเนาะ เพราะเราคิดว่าคนที่อยู่บ้านมาเกือบเดือนหรือว่ามาตรการที่มันเคร่งเครียดทั้งหลายเนี่ยมันทำให้คนรู้สึกว่าอยากจะออกอยากจะกลับไปใช้วิถีชีวิตแบบเก่า การที่ได้ออกไปนั่งกินข้าวไปอะไรอย่างนี้อีกครั้งก็อาจจะเป็นการหายใจสักนิดสักหน่อยของผู้คนนะคะ ทีนี้เนี่ยเพื่อนเขาก็ไปกิน ถ้าจะไม่ผิดเห็นบอกว่าไปกินชาบู เพื่อนก็ไปกับเพื่อนเหมือนกัน แต่ทีนี้เนี่ยตอนไปด้วยกันก็คือนั่งรถนั่งอะไรไปด้วยกันสักพักพอเข้าร้านอ่ะแยกจ้า เห็นทีนี้เขาบอกว่าโอเคมันก็ดีแต่คือมันมีความลำบาก อย่างเช่นแอปที่ว่าไทยชนะใช่ไหมโหเขาบอกว่าเว็บล่ม
ใช่
อย่างที่จะไปกินชาบูเนี่ยจะต้องเข้าเว็บจะเข้าสั่งจะต้องล็อกอินอย่างเงี้ยด้วยความที่คนมันเยอะมากแล้วทุกคนก็แห่กันไปมันก็เลยล่มอย่างที่เห็นนะคะ เวลาตอนเข้าไปนั่งในร้านเนี่ยพนักงานก็เสิร์ฟไม่ค่อยทันเหมือนกัน ก็มันยังเป็นช่วงเริ่มต้นอะนะเราก็รอดูกันว่าสังคมผู้ประกอบการรัฐบาลเราจะมีมาตรการยังไงเนาะว่าจะจัดการกับ New Normal นี้ยังไงแล้วประชาชนจะปรับตัวยังไงเพราะว่าอย่างที่เราพูดกันมาหลายรอบโควิดมันไม่หายไปจากเราง่ายๆแน่ๆอย่างน้อยจนกว่าจะมีวัคซีนที่แบบได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราอาจจะต้องอยู่อย่างนี้กันไปอีกเป็นปีเลยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเนาะแต่ก็เป็นการคลายล็อกดาวน์ที่ว่าอ่ะกระตุ้นให้ผู้คนเริ่มออกมาแล้วก็รีแลกซ์กันบ้างนิดนึงหลังจากเก็บตัวอยู่ในบ้านกันนานแต่ว่าก็อย่าลืมนะคะรักษาเนื้อรักษาตัวรักษาความสะอาดไว้เพราะมันยังไม่ได้หายไปไหนถึงแม้จำนวนยอดจะไม่ได้สูงแล้วก็ลดลงแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เราก็ควรระมัดระวังกันไว้ก่อน ทีนี้มาทางด้านเรื่องของสังคมการเมืองของพวกเรากันดีกว่านะคะ จากเมื่อกี้ข่าวเบื้องต้น เมื่อกี้พูดถึงเว็บล่มใช่ไหม
ครับ
มีอีกที่หนึ่งที่ล่มไม่ต่างกันค่ะ กับการศึกษาของเรา ไม่ใช่การศึกษาล่มนะ
อืม
เว็บที่นักเรียนน้องๆนักเรียนหลายคนที่จะเข้าไปเรียนออนไลน์เรียนทางไกลเนี่ยค่ะ ตามมาตรการหรือการดำเนินการที่ว่ารัฐแนะนำเนี่ย มันล่มจ้า มันก็เลยทำให้เราหวนมานึกถึงว่าเฮ้ยการศึกษาเมืองไทยเราเนี่ยความเหลื่อมล้ำมันสูงขนาดนี้เลยเหรอ เพราะมันไม่ใช่แค่เว็บล่มนะ มันเป็นเรื่องของทั้งคุณภาพ ทั้งมาตรฐาน ทั้งการเข้าถึงการศึกษาที่มันควรจะเป็นเบสิก แล้วเมืองไทยเราเนี่ยเราก็มีเขียนบอกเน้นชูมาตลอดว่าประชาชนชาวไทย เยาวชนไทยควรจะได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานถึงมสามที่รัฐจะ provide ให้ อ่ะ เมื่อปีที่แล้ว World Bank สองพันสิบเก้า ชี้ให้เห็นว่าคุณภาพไทยเนี่ยต่ำกว่ามาตรฐานทั่วไปของอาเซียน คืออันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราล้อกันมาตั้งแต่แบบ สี่ห้า ปีแล้วเนาะว่าโอ๊ยการศึกษาประเทศไทยรั้งอันดับท้ายของอาเซียนมาตลอด จนเมื่อปีที่แล้วก็ยังมี paper ออกมาว่าก็ยังต่ำกว่ามาตรฐานอยู่ดี ในเว็บไซต์ของกระทรวงศึกษาเองเนี่ยก็เขียนว่ามีเด็กจากครอบครัวที่รายได้ต่ำมากกว่าหนึ่งล้านคนที่ได้รับการศึกษาที่มันไม่มีคุณภาพที่ดีเท่ากับที่อื่นในประเทศไทยอะค่ะ เพราะงั้นเนี่ยเราเลยเห็นว่าความเหลื่อมล้ำของการศึกษาเนี่ยมันมีแล้วมันเกิดขึ้นมานานแล้วนะ มันเป็นเรื่องที่เราก็เห็นแล้วเราก็พูดกันมาอย่างต่อเนื่อง ยูเนสโกเนี่ยเขาก็ทำ paper เรื่องความเหลื่อมล้ำของการศึกษาบอกว่าการศึกษาเนี่ยสำคัญอย่างมากต่อรัฐ เพราะว่ามันเป็นทั้งการเติบโตทางเศรษฐกิจ การลดความยากจน ความเท่าเทียมทางเพศ การบรรเทาความขัดแย้ง การศึกษาทำหน้าที่คล้ายกับรากฐานที่จะสามารถนำไปต่อยอดของประเทศได้ ตอนเด็กๆ อาจจะไม่ใช่คำขวัญแต่มันเป็นวลีที่แบบเด็กทุกคนน่าจะเคยได้ยินว่าเด็กคืออนาคตของชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเชื่อกันว่าการศึกษาเนี่ยหล่อหลอมคนได้ เพราะงั้นมันถึงได้สำคัญมาก เมื่อ อี พี ที่แล้วเราก็พูดเรื่องการแบ่งคนจน คนชนชั้นกลาง แล้วก็จิตสำนึกที่ว่าเราควรจะสร้างรากฐานความเรียนรู้ที่จะยอมรับ แล้วก็เรียนรู้ที่จะปฏิบัติในสังคมอย่างมีคุณภาพ ประเทศไทยแน่นอนว่าเราย่อมรู้ดีถึงข้อนี้งบกระทรวงการศึกษาเราถึงได้เป็นอันดับต้นมาตลอด เราพยายามที่จะ invest ลงในการศึกษา แต่ว่าเรื่องผลลัพธ์เนี่ย โอเค อันนี้เดี๋ยวเราอาจจะต้องมาตรวจสอบกันดูอีกทีว่าทำไมงบอันดับหนึ่งตลอดหลายปีขนาดกลาโหมมหาดไทยยังเป็นรองเนี่ย ทำไมถึงการศึกษาของไทยยังมีความเหลื่อมล้ำสูงและไม่ต่ำกว่ามาตรฐานในอาเซียนด้วยซ้ำ ตามสถิตินะคะ ที่ไปหาตัวเลขมาเนี่ย กระทรวงศึกษาปีนี้ได้มา สามแสนหก ล้านบาท เป็นอันดับหนึ่งด้านการจัดสรรงบประมาณ โดยมีมหาดไทยและกระทรวงการคลังรองลงมา กระทรวงศึกษาได้งบเยอะที่สุดทุกปีอยู่แล้ว ทีนี้เนี่ยเขาอาจจะบอกว่า เอ้ย มันเป็นการปรับตัวหรือเปล่า มันมีหลายอย่างต้องปรับตัวการศึกษา สี่จุดศูนย์ ไง หลายอย่างมันย้ายไปบน ดิจิทัลแพลตฟอร์ม แล้วเราก็เห็นการพยายามปรับตัว Digital Transformation ไม่ว่าจะในภาคส่วนองค์กรก็ดี การศึกษาก็ดีเนี่ย ยิ่งในช่วงโควิดเนี่ย มันเป็นการ force transformation คือการบังคับให้ต้องย้ายไปดิจิทัล ย้ายห้องเรียนปกติไปสู่การเป็นออนไลน์ ถ้ามันมีความพร้อมแน่นอนนวัตกรรมพวกเนี้ยทำไมมันจะทำให้ดีไม่ได้ ซึ่งเราก็เห็นในโลกโซเชียลนะคะ มันมีประสบการณ์หลายคนออกมาแชร์ว่า เอ้ย โรงเรียนเนี่ยแจกหรือว่าให้ยืมคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ตมาเพื่อการเรียนการสอน ในหมู่บ้านก็มีเจ้าหน้าที่มาคอยตรวจสอบ ติดตั้งอุปกรณ์พวกนี้หรืออินเทอร์เน็ตให้เด็กได้เรียน ในต่างประเทศอย่างที่เคยไปเรียนมาเนี่ยเขาก็มีการสนับสนุนพวกนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่พวกนี้มันเป็นเรื่องเหมือน basic facility ที่ว่าโรงเรียนจะ provide ให้กับเด็กเพื่อการเรียนรู้ ตอนที่อยู่อังกฤษก็มีให้ Office สามหกศูนย์ ฟรีเขาให้ Adobe ฟรี แล้วก็การเข้าถึงคลังข้อมูลไม่ว่าจะผ่าน Athens หรือ Shibboleth ฟรี พวกนี้ฟรีหมดเลย มันคือการปรับตัวที่มีความพร้อมที่จะสนับสนุน ทีนี้เนี่ยเมื่อกลับมามองที่เมืองไทยเนี่ยกี่โรงเรียนการคิดเป็นสัดเป็นส่วนของทั้งประเทศเลยนะ ที่สามารถสนับสนุนได้เท่านี้ ไม่ต้องพูดถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือการแจกอินเทอร์เน็ตอะไรก็ได้ เอาแค่แบบคุณมีโปรแกรม Microsoft ให้เด็กคุณหรือไม่ อย่างนี้ก่อนเลย หรือง่ายกว่านั้นอะไม่ต้องไปถึงพวกโปรแกรมบนอิเล็กทรอนิกส์ดิจิตอลอะไรอย่างนี้ก็ได้ แค่ทำให้คุณภาพการศึกษาเด็กต่างจังหวัดอะมีหนังสือถึงมืออะหนังสือเล่มๆอะจะหนังสือมือสองหรืออะไรก็ตามห้องสมุดประจำหมู่บ้านหรือห้องสมุดประจำโรงเรียนเนี่ยให้มันมีครบในยามปกติอะมันยังเป็นคำถามจากหลายเสียงเลยว่าในขนาดยามปกติอะมันยังมีปัญหาของความเหลื่อมล้ำเราพูดกันเรื่องของกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดการศึกษาของเด็กมาก็ค่อนข้างเยอะนะ หลายคนมันเลยเล็งเห็นข้อวิตกข้อนี้ว่าทั้งยามปกติและยามฉุกเฉินมันเกิดเป็นเหตุการณ์อย่างเงี้ยและนโยบายที่เพิ่งออกมาที่ว่าจะให้นักเรียนทดลองเรียนออนไลน์เป็นการชี้แนะว่าอยู่บ้านเลื่อนการปิดเทอมเนี่ยเด็กจะได้มีกิจกรรมได้มีความรู้มากขึ้นเนี่ยมันเป็นการกระตุ้นความเหลื่อมล้ำของผู้คนหรือเปล่าไงเนาะ
ใช่ครับ ถ้าลองลองดูเนี่ยนะครับ ตัวอย่างที่ง่ายๆเลยในเชิงนโยบายเนี่ยนะครับ ก็อย่างเน็ตประชารัฐเนี่ยครับ ที่รัฐบาลมีโครงการจัดทำการกระจายการเข้าถึงอินเทอร์เน็ต ถ้าลองลองคิดดูเนี่ยครับ พวกนโยบายที่เอื้อให้เข้าถึงอินเทอร์เน็ต เข้าถึงการใช้ประโยชน์จากอินเทอร์เน็ตพวกนี้มันกระจายทั่วถึงทั่วประเทศหรือยัง ซึ่ง
อืม
ในตรงนี้ครับ หากมีการกระจายแล้วเนี่ย แล้วเขาได้ประเมินทางนโยบายหรือเปล่าว่ามันมีการติดตั้งในพื้นที่ที่มันชุมชนจะได้ประโยชน์จริงหรือเปล่า เพราะว่าในแง่หนึ่งสมมุติถ้าบอกว่าเออเรากระจายอินเทอร์เน็ตแล้ว แล้วคนที่จัดการไม่ว่าจะเป็นแบบท้องถิ่นผู้ใหญ่บ้านนี้เขาเอาเราเตอร์ไปตั้งไว้ที่ไหนที่ประชาชนจะได้ประโยชน์
อืม
จะไปตั้งไว้แหล่งชุมชน จะไปตั้งไว้ที่ศาลากลาง หรือถ้าคิดในแง่ร้ายหน่อย เขาอาจจะเอาไปใช้เองหรือเปล่า
อ่า
โอ้โห อาจจะกลายเป็นปัญหาอีกก็ได้ซึ่ง่
ใช
ยังไม่นับนะครับว่าอินเทอร์เน็ตสมมติว่าไปติดตั้งในถูกพื้นที่แล้วเนี่ย เน็ตมันแรงพอหรือเปล่า
อืม
แล้วทีเนี้ย ถ้าสมมติมีหลายๆคนที่เขาอยากจะใช้เนี่ย สามารถใช้ได้สูงสุดพร้อมกันกี่เครื่อง ถ้าคำนวณจากพื้นที่ประชากรแถวนั้น ที่สำคัญกว่านั้นถ้าคิดในทางนโยบายก็ชาวบ้านเนี่ยมีอุปกรณ์ในการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตเพียงพอหรือเปล่า
อืม
อย่างเราเป็นชนชั้นกลางในเมืองเราก็จะเห็นคนใช้สมาร์ทโฟนเข้าถึงอินเทอร์เน็ต หรือการใช้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแท็บเล็ต
ใช่ค่ะ
ซึ่งของพวกนี้มันสามารถเชื่อมอินเทอร์เน็ตได้ แล้วในทางเดียวกันถ้าลองคิดดูยิ่งออกไปทางต่างจังหวัดยิ่งออกไปชนบทมากเท่าไหร่เขามีเพียงพอหรือยังทรัพยากรเหล่านี้ นอกจากนั้นยังคิดได้ว่าหรืออย่างเขาบอกว่าการถ่ายทอดสดการเรียนเนี่ยครับมันสามารถมีทางทีวีด้วย
<chuckles>
แล้วกล่องทีวีดิจิตอลเนี่ยครับทุกคนเนี่ยเข้าถึงสิทธิ์นี้กันหรือยัง
ค่ะ
เอากล่องทีวีดิจิตอลไปใช้กันหรือยัง ซึ่ง
อืม
โอ้โหมันเต็มไปด้วยปัญหาในความเหลื่อมล้ำนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เหลื่อมล้ำทางการศึกษาในแง่หนึ่งถ้าเราเชื่อมโยงไปเนี่ยมันมีปัญหาความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจด้วย เพราะว่า
ใช่
ไม่ใช่แค่การมีอินเทอร์เน็ต เพราะว่าเราก็เห็นโฆษณาเต็มไปหมดว่าเอออินเทอร์เน็ตเครือข่ายเจ้านู้นเจ้านี้แผ่ขยายไปทั่วประเทศ แต่การที่อินเทอร์เน็ตไปถึงไม่ได้หมายความว่าเขามีเงินเขามีทรัพยากรพอที่จะเข้าถึงอินเทอร์เน็ตที่กระจายไปเหล่านั้นนะครับเรื่องเหล่านี้มันผูกโยงไปต่างๆไม่ว่าความเหลื่อมล้ำทางสังคม ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ มันมีความเหลื่อมล้ำหลายระดับที่สัมพันธ์กัน แล้วทำให้คนไม่สามารถเข้าถึงสิทธิพื้นฐานได้ด้วยซ้ำเนี่ยหรืออย่างที่คุณข้าวพูดไปก่อนนะเนี่ยครับ อย่างเรื่องของหนังสือก็อย่างเพื่อนผมเนี่ยครับก็มีเหมือนกันที่ไปเป็นครูต่างจังหวัด ซึ่ง
อืม
ตรงนี้ครับเขาก็บอกได้ซ้ำว่าปัญหาเนี่ยโรงเรียนต่างจังหวัดขาดแคลนห้องสมุดขาดแคลนหนังสือดีๆโอ้โหพอเขาเป็นอาจารย์เนี่ยเขายังต้องมาจัดหาด้วยซ้ำว่าเขาจะหาหนังสือให้เด็กยังไงหนังสือแบบไหนที่เด็กควรอ่านระดมทุนช่วยกันหากลายเป็นว่าต้องมาเริ่มมาตั้งแต่ขั้นพื้นฐานเลยก็คือหนังสือประจำโรงเรียนเนี่ยมีไหม
อืม ใช
นะค่รับไม่ใช่แค่ว่าจะเข้าถึงเน็ตได้ยังไงมันมีตั้งระดับพื้นฐานอย่างเรื่องหนังสือด้วยซ้ำ
อืม
ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องนโยบายเหล่านี้แม้ว่าจะดูเรื่องของงบประมาณของกระทรวงการศึกษาที่มันเยอะที่สุดในบรรดากระทรวงทั้งหมดแต่ว่างบประมาณที่สูงสุดที่ได้ใช้ไปเนี่ยมันมีการประเมินจริงจังหรือเปล่าว่ามันเกิดความประสบความสำเร็จแค่ไหนหรือ
<chuckles> อืม
นอกจากคุณดูเด็กในเมืองแล้วเนี่ยคุณได้ประเมินในต่างจังหวัดหรือเปล่าว่าเขาเข้าถึงการศึกษาได้ดีหรือเปล่าความเหลื่อมล้ำทางการศึกษายังสูงแค่ไหนเนี่ยครับมันก็ทำให้เราคิดอีกว่าแล้วนโยบายการศึกษาทางไกลที่ผ่านๆมาที่เคยทำนะครับที่มีการถ่ายทอดทางทีวีหรือแบบมีเว็บไซต์เนี่ยมันประสบความสำเร็จหรือเปล่าก่อนที่จะมาทำนโยบายในปัจจุบันนี้นะครับ
นั่นน่ะสิคะ ก็อ่ะศึกษาทางไกลเนาะ วันนี้ก็กำลังฮิตกันเลย
อืม
Have you breakfast today? <laughs>
<laughs>
โอเคค่ะ เราก็เข้าใจว่าการเป็นผู้สอนมันอาจจะมีผิดพลาดได้ แต่คือก็มีหลายเสียงบอกว่ามันไม่ควรจะผิดพลาด เพราะคุณจะเป็นคนถ่ายทอดความรู้ให้แก่เด็กเนาะ
อืม ซึ่งต้นแบบไม่ควรผิดพลาดไประดับทั้งประเทศต่อ
ใช่ ใช่ค่ะ แต่โอเคเราก็จะพยายามติเพื่อก่อ constructive criticism ไม่เป็น deconstruct นะคะ ก็คือก็ขอให้กระทรวงศึกษามาดูในประเด็นนี้อย่างจริงจังด้วยละกัน เรากลับมาต่อกันดีกว่า ก็อย่างที่เฟรมได้บอกไปเมื่อกี้นะคะ เรื่องความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นเนี่ย และยิ่งในสถานการณ์โควิดเนี่ย โอ้โห มีหลายคนบอกว่าสถานการณ์แบบเนี้ย เฮ้ย เราลงเรือลำเดียวกันแล้วอ่ะ มันทุกคนลำบากทั่วๆกันไปหมดแหละ No มันไม่จริง We are not in the same boat บางคนเนี่ยอยู่บนเรือยอชต์ในขณะที่บางคนอยู่บน cruise ship โอ้โห แล่นทะยาน
<chuckles>
ยังไม่มีอะไรขวางกั้นไททานิกก็ไม่สู้ ไม่ล่มจมด้วย ในขณะที่ก็มีหลายกลุ่มที่แบบลอยแพ ลอยคอเกาะท่อนไม้ท่อนเดียวเพื่อที่จะพาตัวเองให้รอดวิกฤตอันนี้ไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นตั้งแต่การตัวอย่างของการลงทะเบียนรับเงินเยียวยา หรือ ข่าวการซื้ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ให้ลูกให้หลานเพื่อที่จะเรียนให้ทันเพื่อนในเวลาปัจจุบัน มันเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่น้อย อย่างที่เมื่อกี้บอกไปค่ะ บางคนอยู่บนเรือยาช์บางคนอยู่บน cruise ship อย่างเงี้ย เขามีทรัพย์สิน เขามีเงินทองมากพอที่จะ support เรื่องพวกนี้ เขามองว่า เฮ้ย มันเป็นเรื่องที่ธรรมดา มือถือสมัยนี้มันเป็นมือที่สามอะมันขาดไม่ได้กลายเป็นอวัยวะสำคัญของร่างกายไปแล้วเนี่ย มันก็ปกติไหม แต่ว่าอย่าลืมนะคะสำหรับหลายครัวเรือนเนี่ย เรื่องพวกนี้มันยังอาจจะเป็น luxury good หรือคือเป็นทรัพย์สินเท่าตรงๆทรัพย์สินสิ้นเปลืองที่เขาไม่สามารถซื้อได้ และปัจจุบันนี้มันกลายมาเป็นสิ่งจำเป็นไปแล้ว เพราะงั้นเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อ luxury good พวกนี้กลายมาเป็นสิ่งที่บังคับให้เขาต้องจ่ายเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้ไปต่อยอด หรือถ้าเอาตรงๆมันเป็นตัวที่วัดอนาคตของเขาว่าเขาจะสามารถก้าวข้ามผ่านวิกฤตนี้ได้ไหม หรือเขาจะสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้ไหม หรือถ้าเอาตรงๆก็คือถ้าพูดกันอย่างตามตรงเลยอะถ้าเกิดไม่สามารถมี luxury good พวกนี้เพื่อที่จะเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพอะคุณจะสามารถพาตัวเองไปอยู่สถาบันการศึกษาที่ดีได้ไหม อย่างการวัดอนาคตของเด็กคนหนึ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นไปนี่ใช่ไหมเรื่องการสอบเข้ามหาลัย
อืม ใช่ครับ เพราะว่าเนี่ยในการจะเข้ามหาวิทยาลัยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ซึ่งเรายังไม่นับอีกนะครับว่านอกจากไอ้พวก luxury good พวกนี้แล้วเรายังมีพวกค่าใช้จ่ายต่างๆในการโหต้องไปติวสอบด้วย
อืม
ไหนจะค่าหนังสือติวสอบอีกด้วยครับ ซึ่งในแง่หนึ่งอะครับอย่าว่าแต่ค่าหนังสือเลยเพราะว่าอย่างตอนทำค่ายติวเนี่ยครับก็ได้ยินน้องๆบ่นมาหลายเสียงเหมือนกันว่าหนังสืออะเวลาหาในแต่ละจังหวัดมันก็ไม่ได้หาง่ายๆนะครับว่าหนังสือเล่มไหนสามารถติวเข้าคณะที่เราต้องการได้บางทีต้องเข้าเมืองเข้ากรุงเทพมาเพื่อหาหนังสือด้วยซ้ำนะครับมันเลยกลายเป็นว่ามันเป็นความลำบากของเด็กที่ต้องการเข้ามหาวิทยาลัยเพราะบางครั้งเนี่ยเนื้อหาในสิ่งที่เขาจะสอบเข้าเนี่ยบางครั้งโรงเรียนไม่ได้สอนครับหรือแม้กระทั่งเนื้อหาที่จะเตรียมไปสอบแกดแพดเนี่ยครับโรงเรียนก็ไม่ได้เตรียมไม่ได้สอนหรือไม่ได้อธิบายอย่างละเอียดพอที่เขาจะเตรียมตัวยังไงซึ่งถ้าคิดดูแล้วเนี่ยระบบการเรียนการสอนทางไกลมันจะชดเชยได้หรือเปล่าครับในสิ่งที่เด็กขาดไปรวมถึงความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาเนี่ยมันลดลงหรือเปล่าหรือมากขึ้นกว่าเดิมในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ นั่นน่ะสิ เนี่ยที่ว่าเด็กจะต้องไปติวสอบเพื่อที่จะสอบ แกด แพด หรืออะไรก็ตามเนี่ยเอาตรงๆนะด้วยความที่นี่ไม่ได้อยู่ในระบบการศึกษาแบบไทยและเชื่อหลังจากที่ไปคุยกับใครหลายๆคนที่อยู่ในระบบการศึกษาไทยก็เองเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยงงมากเลยระบบการสอบเข้ามหาลัยเนี่ยทำไมมันเปลี่ยนบ่อยจังหรือว่าเอ๊ะพวกป้าๆแก่แล้วออกจากระบบการศึกษามานานแล้วเนี่ยก็เลยแบบเดี๋ยวก็ entrance เดี๋ยวก็ admission แล้วนี่คือ ที แคส นู่นนี่นั่นคืออะไรกันน่ะ
อืม ก็คือระบบ ที แคส นะครับ อธิบายง่ายๆก็อย่าง ที แคส ล่าสุดของ ที แคส ปี หกสาม เนี่ยครับ เขาบอกว่ามันเป็นกระบวนการคัดเลือกเข้ามหาวิทยาลัย ซึ่งถ้าของปีนี้มันเริ่มช่วงประมาณธันวาปี หกสอง นะครับ ซึ่ง
อืม
ตั้งแต่มันเริ่มขึ้นเนี่ยในธันวาปี หกสอง เนี่ยโซเชียลมีเดียก็โอ้โหมีเสียงตอบรับมาตลอดไม่ว่าจะแบบทางบวกทางลบ ส่วนใหญ่ทางลบนะครับ
ค่ะ
ก็มาเต็มไปหมดทั้ง แฮชแท็ก ที แคส หกสาม หรือเด็ก หกสาม นะครับ ก็โอเคอธิบายกันก่อน เพราะว่าถ้าเป็นอย่างรุ่นผู้สูงอายุหน่อย หรืออย่างรุ่นเราเนี่ยครับ
<chuckles>
หรือแม้กระทั่งรุ่นเนี้ย ระบบมันต่างกันเลยนะครับ
ค่ะ
ระบบ สาม อย่างเนี่ย
อืม
ก็คือระบบ ที แคส Thai University Central Admission System นะครับ เป็นระบบการคัดเลือกศึกษาต่อระดับอุดมศึกษา ซึ่งมันก็ใช้มาตั้งแต่ปี สองห้าหกหนึ่ง นะครับ แทนระบบ Admission เก่า
อืม
อธิบายต่อก็คือของใหม่เนี่ยครับ มันจะรับ ห้า รอบด้วยกัน มันมีทั้ง portfolio การสอบข้อเขียนสอบปฏิบัติ รับ Admission รอบที่หนึ่ง และรอบที่สอง ไปจนถึงรอบสุดท้ายก็คือรับตรงอิสระของแต่ละมหาวิทยาลัยนะครับ ซึ่ง
อืม
ไอ้ห้าขั้นตอนเนี่ยครับ มันมีสารพัด feedback หรือผลตอบรับจากเด็กๆที่ต้องมาเจอชะตากรรมกับระบบ ที แคส นี่เต็มไปหมดนะครับ ถ้าผมสรุปสั้นๆ มันก็มีหลักๆก็สามเรื่องที่เจอกันนะครับ ก็คือ
ค่ะ
ค่าสมัครแพง เพราะมันเยอะแยะไปหมด ไม่ว่าจะ แกด แพด ที่สอบวิชาละ
อือฮึ
หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท
โอ้
แน่นอนว่าเราสอบขั้นต่ำ แกด หนึ่งอย่าง แล้วก็แพดอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งขั้นต่ำก็ สองร้อยแปดสิบ แล้วนะครับ แล้วก็
อืม
มี Admission เลือกอันดับได้ ถ้าเป็น Admission รอบที่หนึ่ง สูงสุด หก อันดับ อันดับละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ค่าธรรมเนียม ห้าสิบ บาท ครั้งที่สอง จะใช้อันดับละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ค่าสมัครอีก ห้าสิบ ซึ่งโอ้โห ถ้าลองรวมกันหมดเนี่ย ตั้งแต่ แกด แพด จนถึง Admission อันดับที่สองคิดว่าเด็กคนหนึ่งต้องจ่ายกี่บาท
อือฮึ
ก็สาหัสอยู่นะครับ ระบบสับสนเหมือนกัน ระบบการเข้าเว็บ ที แคส เนี่ยครับ เขาว่ากันว่าระบบเนี้ยมันเข้ายากไม่พอมันล่มง่ายด้วย
อืม
<laughs> การหาคณะที่อยากจะสมัครอย่างเงี้ยครับ การค้นว่าคณะที่เราต้องการมันอยู่ตรงไหนค้นก็ยาก รวมถึงเนี่ยมันก็มีดราม่าล่าสุดด้วยเรื่องของการคำนวณแพท
อืม
หรือการถนัดทางวิชาชีพ ซึ่งคำนวณผิดครับ
อื้อฮือ
แล้วมันนำไปสู่การสมัครเข้ามหาวิทยาลัยที่ไม่สามารถสมัครเข้าได้เพราะคะแนนผิดคะแนนหรือต่ำลงกว่าที่มันควรจะเป็นอย่างเงี้ยครับ
อื้อฮือ ก็อันนี้ก็เห็นแล้ว เห็นแฮชแท็กมาแล้ว กำลังเป็นประเด็นกันเลยเนาะ สำหรับวารสารมธ.ความร้อนระอุ
อืม
มหาลัยเป็นคนคำนวณคะแนนผิด และทีนี้เนี่ยเด็กที่คะแนนถูกส่งไปแล้วเนี่ย จะยังไงชะตากรรมจะเป็นยังไง ก็มีดราม่ากันมากมายนะคะ อ่ะ มันก็กลับมาเรื่องของคุณภาพของการศึกษา คุณภาพของเด็ก คุณภาพของอาจารย์ การเรียนการสอนอุปกรณ์เนี่ย เพราะวารสารมันก็ต้องมีเนาะ แบบเครื่องไม้เครื่องมือของเขาในคณะใช่ไหมคะ
อืม ครับ
ก็เลยมาเรื่องจำนวนเด็กที่ถ้าเกิดรับหมดอย่างที่เขาได้ออกมาพูดกันเนี่ย คณะจะสามารถรองรับได้ไหม แล้วจะมีคุณภาพในการผลิตนักเรียนนักศึกษาออกมาได้เท่ากับมาตรฐานอย่างเดิมหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นเรื่องที่กลุ่นกันขึ้นมา แต่อ่ะเอาเบื้องต้นกันก่อนเลยละกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคณะวารสารและมธ.
ครับ อธิบายเบื้องต้นนะครับ ก็คือมันมีเหตุการณ์อยู่ที่ว่าเด็กสอบแกดแพดเสร็จแล้ว พอยื่นเข้าคณะวารสารศาสตร์ธรรมศาสตร์นะครับ ปรากฏว่าเด็กที่เขาใช้แพทภาษายื่นครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบฝรั่งเศส จีน ญี่ปุ่น ซึ่ง
อือฮึ
พอเอาคะแนนแพทเนี้ยแพทภาษาไปสมัครปุ๊บปรากฏว่าเขามั่นใจด้วยนะครับว่าคะแนนเขาสูงนะถ้าเกิดว่าเข้ายังไงก็เข้าได้แน่ๆปรากฏว่าไม่ติดครับพอคะแนนสูงไม่ติดแล้วเป็นยังไงเขาก็มีการยื่นเรื่องไปที่มหาวิทยาลัยครับถึงการคำนวณคะแนนผิดเพราะเด็กบางคนเขาบอกเนี่ยคะแนนผมอะได้ประมาณแบบสองร้อยกว่าๆเลยนะแต่ว่าเพื่อนผมคะแนนต่ำกว่าอีกทำไมเพื่อนผมติดแต่ผมไม่ติดซึ่งวันที่แปดพฤษภาคมครับก็มีการออกแถลงการมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เรื่อง
อืม ค่ะ โอ้
ที แคส รอบสามที่ดึงคะแนนผิดมาซึ่งครั้งแรกเนี่ยเขาก็ออกมติว่าให้คะแนนผู้ที่มีคะแนนสูงกว่าผู้มีคะแนนอันดับสุดท้ายเนี่ยที่ติดอันดับไปครั้งเนี้ยให้ติดให้หมดเลยเพื่อเป็นการเยียวยาไปมาเกิดข้อถกเถียงกันอีกว่าเอ้ยมันแฟร์หรือเปล่ากับเด็กที่แบบสอบไปแล้วคะแนนต่ำกว่าแล้วดันเข้าเกณฑ์หรือเด็กที่แบบคะแนนสูงแต่รู้สึกว่าต้องมาต่อคิวอะไรเงี้ยซึ่งไปไปมาๆก็เขาออกอีกรอบหนึ่งวันที่สิบแปดพฤษภาคมนี้นะครับก็มีข้อสรุปห้าข้อคืออย่างแรกเขาบอกว่าสละสิทธิ์ได้นะให้ไปสอบ
ค่ะ
ที แคส รอบสี่แทนคือจะได้ไม่ต้องมาคำนวณกันใหม่หรือไปเรียนคณะอื่นได้ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่คะแนนมันใกล้เคียงกันตรงนี้อาจจะมีปัญหาอีกว่าแล้วมันไปทับที่คณะอื่นหรือเปล่าสมมุติถ้าคุณย้ายไป่
อืม ใช
แล้วเนี่ยเขาก็เสนอนี่เลยก็คือโครงการ Frontier School ครับก็คือเรียนไปก่อนเลือกคณะทีหลังนะครับก็เป็นการโฆษณา <laughs> ระบบใหม่ของตัวเองกันเลยหรือเขาบอกว่าคุณจะรับสิทธิ์เข้ามหาวิทยาลัยที่คำนวณผิดพลาดไปก็ได้สมมุติว่าถ้ายื่นวารสารไว้อันดับหนึ่งแล้วคะแนนคุณถึงแต่ไม่ได้มันคำนวณผิดไปอยู่อันดับสองซึ่งเขาบอกว่าคุณจะลงมหาวิทยาลัยอันดับสองเลยก็ได้นะที่คุณเลือกไว้ข้อสุดท้ายก็คือยืนยันในคณะวารสารเหมือนเดิมคำนวณตามปกติซึ่งโอ้โหห้าข้อนี้ก็ให้เด็กไปตัดสินใจเองนะครับทีเนี้ย
<chuckles> อืม อืม
มันนำมาสู่คำถามเป็นคำถามพื้นฐานของระบบ ที แคส เองด้วยซ้ำเนี่ยว่าระบบ ที แคส เนี่ยตกลงว่ามันช่วยลดปัญหาความซับซ้อนของความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาหรือเปล่าเพราะว่า
<sighs>
ถ้าเราคิดจริงๆแล้วเนี่ยต้นกำเนิดของระบบ ที แคส เนี่ยเขาก็พยายามพูดว่ามันเป็นเรื่องของพยายามลดค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ปกครองในการให้ลูกหลานเข้ามหาวิทยาลัยหรือ
ค่ะ
เขาบอกว่าเขาพยายามออกแบบระบบที่ทุกอย่างมันมารวมกันแล้วสามารถใช้งานได้ง่ายๆไม่ซับซ้อนทุกคนเข้าถึงได้นะครับแล้วเราจะประเมินว่ามันสำเร็จแค่ไหนถ้าคิดในแง่ร้ายหน่อยนะครับก็คือถ้าพื้นที่ที่ลำบากในการเข้าอินเทอร์เน็ตมีความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจหรือสังคมที่
อืม
อินเทอร์เน็ตอย่างโครงการรัฐเข้าไม่ถึงหรือทรัพยากรเขาไม่มีเพียงพอที่จะเข้าถึงอินเทอร์เน็ตซึ่งตรงนี้บางพื้นที่เนี่ยเขาถือว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเป็นสินค้า luxury good นะครับสินค้าส่วนเกินซึ่งพอเข้าไม่ถึงเนี่ยแล้วเขาจะใช้ระบบ
ค่ะ
ที แคส ยังไงครับซึ่งตรงนี้มันมีความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจเข้ามาเกี่ยวการสมัคร
นั่นน่ะสิ
ที แคส ก็ลำบากรวมถึงการติดตามผลทุกอย่างมันกลายเป็นเรื่องที่ลำบากไปหมดหรือบางทีเราควรจะคิดว่าเราจะทำยังไงให้มันเกิดความร่วมมือระหว่างหน่วยงานรัฐหรือเปล่าในการลดความเหลื่อมล้ำในด้านนี้ไม่ว่าจะเป็นแบบศึกษาธิการกระทรวงพัฒนามนุษย์และสังคมหรือ
อืม อือฮึ
แม้กระทั่งกระทรวงดิจิทัลที่ตั้งเพิ่มมาใหม่เนี่ยครับเขาจะมีอะไรที่มากกว่าการจับข่าวปลอมหรือเปล่าเขาสามารถช่วยประสานเรื่องดิจิทัลได้ไหมอืมก็น่าคิดครับเรื่องนี้
ค่ะ <chuckles> อืม ใช่ค่ะ ความร่วมมือของหน่วยงานภาครัฐเนาะ
อืม
มันควรจะเกิดขึ้น อ่ะส่วนตัวคิดว่าควรจะเกิดขึ้นจริงๆ เพราะไม่ใช่แค่กระทรวงใดกระทรวงหนึ่งตั้งเดี่ยวๆอ่ะ อย่างที่บอกความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาเนี่ยมีส่วนกับความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ อ่ะพูดถึงความร่วมมือของหน่วยงานเนี่ย พูดถึงภาครัฐเนี่ย เราก็ตัดมาที่การเมืองสักเล็กน้อยไหม ว่าพรรคการเมืองช่วงนี้เป็นไงบ้างคะ
<laughs>
เอ๊ะ มันมีใครกำลังร่วมมือหรือว่าแตกแยกกันอีกหรือเปล่าคะเนี่ย ช่วงนี้เนี่ยค่ะ
แหมพูดถึงความแตกแยกนะครับ ก็
<laughs>
ถ้าลองไปดูนะครับ ช่วงนี้มันก็จะมีข่าวอยู่เรื่องของพรรคการเมืองนึง พรรคพลังประชารัฐนี่เองครับ
อื ม
ก็
อ่ะ
แหมช่วงที่ผ่านมาก็มีข่าวมาต่อเนื่องเลยว่ากระแสเปลี่ยนขั้วอำนาจพรรคภายในหรือเปล่า อย่างเช่นที่เขาบอกกันว่าพลเอกประวิตรเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนขั้วอำนาจมาแทนภายในพรรค
อืม
ซึ่งโอ้โหข่าวลือก็หนาหูไปหมดว่าเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
คุณอุตตมะจะเอาจากหัวหน้าพรรคหรือเปล่า หรือพลเอกประวิตรจะขึ้นไปจะเป็นหัวหน้าพรรคแทน
อืม
แม้กระทั่งตัวละครสำคัญในพรรคจะลาออกจากกรรมการบริหารหรือเปล่าอย่างคุณธรรมนัสเนี่ยครับ ซึ่ง
ค่ะ
โอ้โหคนก็ออกมาปฏิเสธ หรืออย่างคุณประวิตรเองก็บอกว่าผมไม่รู้อะไรกับกรณีแบบนี้หรือแม้กระทั่งมีคนชงด้วยซ้ำว่าอย่างซินแสเข่งเนี่ยครับเขาก็ออกมาพูดประมาณว่าทำนายไว้ว่าเนี่ยนะพลเอกประวิตรจะได้ดีแน่นอนเป็นหัวหน้าพรรคได้
ค่ะ อืม
หรือแม้กระทั่งสามารถเป็นนายกได้อะไรด้วยซ้ำพอแบบมันเกิดเหตุการณ์แล้วมีคนชงอีกคนก็คิดไปเลยว่าหรือว่ามันถึงขั้น
ใช่แน่ๆ ชัวร์แน่ๆอืม
อ่ามาแน่หรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้มีคนวิเคราะห์ไว้ถึงการแบ่งขั้วอำนาจภายในพรรคไว้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
คือหลักๆเขาจะแบ่งออกเป็นขั้วอำนาจของพลเอกประยุทธ์อยู่แล้วซึ่งก็จะมีตัวหลักๆอย่างแบบอุตตมะสนธิรัตน์สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจหรือธรรมนัสเนี่ยครับเขาก็จะมีขั้วอำนาจของเขาขั้วหนึ่งในขณะที่คุณประวิตรเองเขาก็มีขั้วของเขาอย่างวิรัชรัตนเศรษฐ์ณัฐพลทีปสุวรรณหรือพุทธิพงศ์นะครับซึ่ง
ค่ะ อืม
ต่างคนต่างมีขั้วอำนาจในมือของตัวเองแล้วมันเหมือนว่ามีความสัมพันธ์ส่วนตัวที่สามารถแบ่งได้ว่าใครอยู่กับใครในขณะที่ยังมีอีกด้วยซ้ำว่ามีตัวแปรที่ไม่เลือกข้างหรือไม่ชัดเจนว่าเขาอยู่ข้างไหนกันแน่ไม่ว่าจะเป็นอย่างคุณไพบูลย์นิติตะวันนะครับของพระพุทธเจ้าของเรานี่เอง
อื ม ค่ะ
<laughs> อิทธิพลคุณปลื้มหรือสกลทีนะครับซึ่งขั้วอำนาจภายในพรรคเนี่ยมันก็ชวนให้คิดเหมือนกันว่าตกลงว่าดุลอำนาจภายในพรรคมันเป็นยังไงแล้วทำไมคนถึงลือกันนักหนาว่ามีโอกาสเสี่ยงพรรคแตกหรือเปล่าอ่าตรงนี้อาจจะต้องย้อนกลับไปดูช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับก็มีข่าวกันอยู่ถ้าจำกันได้เนี่ยครับมันมีข่าวอยู่นะครับเรื่องเปลี่ยนโลโก้พรรคครับอ่าลบเหลี่ยมคมลดบาดแผลทิ่มแทงตัวเอง
อืม อา ถือเป็นเคล็ดนะคะ เป็นเคล็ด อา
ใช่ซึ่งบางทีเขาก็ไม่ได้คิดแค่ว่าเปลี่ยนเอาเคสอย่างเดียวแต่ว่ามันมีอย่างอื่นตามมาด้วยอย่างการปรับโครงสร้างกรรมการบริหารพรรคครับ
อืม อา
เพิ่มคนเข้ามามีทั้งคุณธรรมนัสหรือแม้กระทั่งลุงไพบูลย์เนี่ยครับเพิ่มเข้ามาในขณะที่เรื่องเลขาจะเปลี่ยนคนหรือเปล่าตอนนั้นมีกระแสมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับว่าจะโดนเปลี่ยนเลขาจะเปลี่ยนหัวหน้าพรรคหรือเปล่าซึ่งตรงนี้ครับ
ค่ะ อือ ๆ
คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยเขาก็บอกเองเลยด้วยซ้ำว่านี่คือประกาศสิทธิ์ให้สนธิรัตน์อยู่ต่อในตำแหน่ง
ค่ะ
พอพูดอย่างแบบเคลมซะว่าแบบเป็นประกาศสิทธิ์ขนาดเนี้ยที่ทำให้อยู่ตำแหน่งได้ตามเดิมเนี่ยทำให้คนยิ่งคิดกว่าเดิมอีกว่าแหมสำหรับคุณประวิตรเนี่ยมีอำนาจสูงในพรรคขนาดนั้นเลยหรือเปล่าหรือ
<chuckles>
ขั้วอำนาจเขาเนี่ยยิ่งใหญ่ที่สุดในพรรคแล้วหรือเปล่าซึ่ง
อืม โอ้ ก็เป็นถ้าพูดกันขำๆก็คือ
อืม
internal cold war หรือเปล่า
อ่า
อ่าที่กำลังจะมา แหม แต่ว่าก็น่าเสียดายนะคะ หลายคนก็ถ้าติดตามข่าวการเมืองขำๆ ก็จะเห็นมีมลุงตู่กับลุงป้อมของเรารักใคร่กลมเกลียวกันดี แต่ว่านะนะ
<laughs>
เราก็ต้องดูกันต่อไปว่า internal cold war นี้จะยังไงเนาะ
อืมใช่ ซึ่งนอกจากนั้นเนี่ยถ้าจะวิเคราะห์ผ่านกรอบพวกทฤษฎีอะไรพวกนี้ครับ มันก็มีแนวทางน่าสนใจอย่างที่เขาเรียกว่า
อืม
clientelism ไม่แน่ใจจะแปลยังไงดี
ค่ะ
จะแปลว่าเจ้าพ่อหรือผู้มีอำนาจอิทธิพลท้องถิ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ซึ่ง
เคยไปหามาเขาแปลกันประมาณว่าแบบระบบอุปถัมภ์นิยม
อ่า
เชิงประมาณนั้น อาจจะไม่ใช่ definition ตรงตัวนะคะ แต่คือให้ความรู้สึกเป็นการเกื้อหนุนพวกพ้องประมาณอย่างนั้น
อืมซึ่งถ้าเราเอาพวกงานวิชาการที่วิเคราะห์กันมาเนี่ย เราก็จะเห็นได้ว่าแนวทางการวิเคราะห์พรรคพลังประชารัฐส่วนใหญ่ เขาก็จะพยายามพมองว่าเป็น clientelism ที่ทำงานโดยมี political machine หรือจักรกลทางการเมืองพวกนี้เป็นการเอามาประสานกันในแต่ละพื้นที่ หยิบหยิบกันมาจากจังหวัดนี้ คนนี้มีอิทธิพลในจังหวัดนั้น
อืม
หรือมีอิทธิพลด้านนี้ก็หยิบหยิบมารวมกันกลายเป็นพรรคใหม่ที่คุมอิทธิพลว่าอิทธิพลในท้องที่หรืออิทธิพลทางด้านการเมือง ซึ่งมันก็นำมาสู่การคิดต่อว่าแล้วถ้าเกิดว่ามันรวมทั้งผู้มีอิทธิพลเจ้าพ่อทั้งหลายจากพื้นที่ต่างๆ แล้วจะคุมคนเหล่านี้ให้อยู่ได้ยังไง ในแง่หนึ่งถ้าเราคิดแบบทฤษฎีสัญญาประชาคมหน่อย
อืม
เราอาจจะหยิบของฮอฟมาที่เชื่อว่าแต่ละคนเนี่ย
ค่ะ
เขาก็มีอำนาจแล้วมีพลังที่แบบมุ่งจะโจมตีกันเอง มีความขัดแย้งอยู่แล้ว ดังนั้นอ่ะมันจึงต้องมีแบบผู้ที่มีอำนาจสูงสุดที่จะคุมคนเหล่านี้อีกทีนึง
ค่ะ อืม
ซึ่งอาจจะเรียกว่าเป็นสุดยอดของผู้อุปถัมภ์อีกทีนึง เราจะมั่นใจได้หรือเปล่าว่าคนคนนี้คือคุณประวิตรหรือเปล่า เป็นสุดยอด
อา
clientelism ที่จะคุมผู้มีอิทธิพลตัวเล็กตัวน้อยได้ต่อไป แล้วพรรคจะยังอยู่ดีหรือเปล่า
ค่ะ
แม้ว่าจะเปลี่ยนโลโก้เป็นกลมๆลดเหลี่ยมคมทิ่มแทงแล้วก็ตามนะครับ
<chuckles> ยังไงเราก็ต้องดูกันต่อไปเนาะ ทั้งเรื่อง อะ เจ้าพ่อหรือ Clientelism ที่ว่าระบบการอุปถัมภ์การมีอะไรแลกเปลี่ยนสิ่งของแลกเปลี่ยนการเกื้อหนุนกันโดยมีสิ่งของแลกเปลี่ยนก็ต้องดูกันต่อไป เพราะระบบพวกนี้เท่าตรงๆอ่ะ มันก็อยู่กับประเทศไทยเรามานานแล้วนะ
อืม
แล้วหลายคนเนี่ยก็มีความกังวลด้วยว่ามันอาจจะอยู่กับเราไปอีกนานเหมือนกัน ก็ต้องมาดูค่ะ อย่างที่เมื่อกี้ก็ได้บอกไปว่า internal cold war เนี่ย การแบ่งพรรคแบ่งพวกภายในการแตกอีกแล้วของพลังประชารัฐเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ต้องศึกษากันไป เพราะว่ามันก็อาจจะเป็นทิศทางหันเหของประเทศเลยก็ได้ว่านโยบายหรือการดำเนินหน้าที่รัฐจะทำกันยังไง ทีนี้เนี่ยค่ะ ก็ต้องรอดูกันต่อไป อย่างที่เมื่อกี้เบื้องต้นเราก็ได้พูดกันเรื่องการศึกษาเนาะ ความเหลื่อมล้ำ วันนี้เราพูดกันสองเรื่อง ความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา แล้วก็การแตกแยกภายในพรรคของพลังประชารัฐ ในช่วงสถานการณ์วิกฤตอย่างเงี้ยค่ะ ปัญหาหลายๆอย่างที่เรารับรู้ซ่อนเอาไว้ใต้พรม มันเป็นเรื้อรังมานานเนี่ย นับวันนี้มันยิ่งทวีคูณมากยิ่งขึ้นเนาะ มันยิ่งทำให้เราเห็นตั้งแต่เรื่องรับเงินเยียวยา ความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจการเงินมากขึ้น ถ้าในอนาคตเนี่ยไม่รู้แล้วก็คาดหวังหวังภาวนาว่ามันจะไม่มีประเด็นอะไรพวกนี้มาให้เราพูดอีกเนี่ยต้องดูว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีประเด็นความเหลื่อมล้ำอะไรที่เราซ่อนเอาไว้ใต้พรมมันจะผุดขึ้นมาให้เราเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นไหม แต่ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ค่ะว่าคาดหวังว่าจะไม่มีและภาวนาให้ไม่มี แค่นี้แบบประเทศเราก็มีปัญหาที่ต้องร่วมกันช่วยกันวิเคราะห์ติเตียนติเพื่อก่อแล้วก็แก้ไขกันไปนะคะ ยังไงวันนี้เราก็มาคุยกันในสองประเด็นก็ไม่มีอะไรมากถือว่าเป็นการเม้าท์มอยแล้วก็พูดคุยตามความคิดเห็นแล้วก็ที่ได้พวกเราไปศึกษากันมายังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่เข้ามารับฟังกับพวกเราแล้วก็อาทิตย์หน้าจะมีเรื่องอะไรมาพูดกันก็ขอให้ติดตามฟังค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ